สวัสดีค่ะ วันนี้สอบ สอบ สอบอีกแล้วค่ะ สอบ สอบครั้งแรก สอบครั้งแรกของเทอมนี้เนาะ หวังว่าจะเป็นไปได้ด้วยดี Hälsosjukvård เนาะ ก็รอดูอีกทีว่า จะผ่านหรือไม่ผ่าน รอลุ้น แต่ไม่เป็นไร ถ้าไม่ผ่านก็มีสอบซ่อมเนาะ สอบครั้งแรกของเทอมที่ 2 เนาะ ก็หวังว่าจะผ่าน บรรยากาศโรงเรียน ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้ว หนาว หนาว หนาวจังเลย หิมะยังไม่ละลายหมดนะ อากาศหนาวแบบนี้ เมื่อวานฝนตกอาจจะลื่นนะ ถนนจะลื่น หิมะยังไม่ละลายหมด โรงเรียนก็ใหญ่อยู่นะ โรงเรียนก็ใหญ่อยู่ มันเป็นโรงเรียนมัธยม ม.ปลายนะ ม.ปลาย โรงเรียน ม.ปลาย ชุนบุ สกูล นักเรียนก็หลายคนอยู่ หนาว หนาวนะ ตอนนี้ก็เดิน เดิน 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 เดินไปขึ้นรถ มีเสาธงด้วยนะ แต่ก็ไม่มีร้องเพลงชาตินะที่สวีเดนเนี่ย มีเสาธงแต่เขาไม่ได้เข้าแถวนะ เข้าแถวเหมือนประเทศไทย เขาไม่ได้เข้าแถวนะ ไม่ได้ร้องเพลงชาติ พลุอันเบ้อเริ่ม